แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านวันนี้มารับชมแนวทางลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ เป็นแนวทางของวันพุธ ส่วนของแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ผลออก สี่แปดสองหก เนาะ แอดมินให้ไป สี่เก้า อืม เฉียดแต้มเดียวนะคะสำหรับเลขชุด ส่วนเด่นรูดนั้นนะคะ เด่นเด่นรูดหลุดค่ะ เด่นรูดหลุดด้วยนะคะ ให้เก้ากับศูนย์มาหกนะคะ กับหัวแอดมินก็ต้องขออภัยกับแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะคะ เอ่อ เรามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันต่อเลยค่ะ เด่นรูดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เด่นรูด หนึ่ง สอง ค่ะ เด่นรูด หนึ่ง สอง แล้วก็งวดนี้เลขไม่ค่อยกระเอ้ยไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นะคะ เลขกระจาย เลขกระจาย ส่วนตัวแอดมินยังชอบสองอยู่นะคะ ยังชอบสองอยู่สำหรับเลขชุดเนาะมี แปดชุดวัดใจนะคะ สองสาม สี่หนึ่ง สองสี่ ห้าหนึ่ง สองห้า สองหนึ่ง แปดสอง ห้าสามนะคะ มีเป็นแนวทาง แปดชุดก็ถ้าท่านใดมีเลขเด่นเด็ดๆนำมาตัดหรือนำมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ